เย้ ล่าสุดได้วีซ่าอังกฤษ 5 ปี
โอ้ยอยากไปบ้าง
เย้ แกคือเลิศมากฉันได้วีซ่าอังกฤษ 5 ปี แล้วฉันก็มีนี่นะ มีวีซ่าเชงเก้นอีก 2 ปี ไม่หมดค่ะ วีซ่าอเมริกาอีก 10 ปี
โอ้ยเอกสารยุ่งยากแน่นอน
โอ้ ย ไม่ทุกครั้งที่ทำวีซ่านะ ฉันจะมีผู้ช่วยก็คือ The Glory World นะคะ คือช่วยดีมากเตรียมเอกสารแบบนี้แบบนี้ในนี้นะคะเขาคุณแนนเตรียมแบบนี้นี้มาให้นะคะ เขาบอกเลยว่าเราจะต้องเอาอะไรไปบ้างทำยังไงบ้าง แล้วก็เจอ location ตรงไหน นัดแนะวันเวลาที่แบบจะต้องไปจองคิวที่มันยุ่งยากที่แบบ อย่างแนนอะเป็นคนที่แบบทำงานเยอะใช่ปะก็คือแต่ว่าอยากเที่ยวด้วย โอ๊ยจะมานั่งแบบนั่งกรอกเอกสารเองในเว็บหรือทำอะไรเงี้ยคือมันวุ่นวายมากเลย แต่ดีมากที่ทาง The Glory มาช่วยไว้นะคะ อันนี้ก็คือใครสนใจอยากทำวีซ่าไปประเทศไหนคือเขารับทำทั่วโลกเลยเว้ย ติดต่อเขาไปได้เลยนะคะ ราคาดีด้วยแล้วก็คุยกันเป็นกันเองค่ะ